คือบอกเลยว่าวันนี้เราจะมาเอาเจ้าลิงน้อยเนี่ยไปวัดจีกันทีนี้พี่จะลองแบบว่า soft ๆโดดนอนเล่นๆฮึบ โดดแล้วอึ๊บโอ้โหเป๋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  ฮึบ ฮึบ แล้วใส่เกียร์ไงอ่ะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม เก้าสิบ องศากันดีครับผมทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับเจ้าลิงน้อยอีกแล้วนะก็หลังจากที่น้องๆดูคลิปพี่แบงค์ไปแล้วมานั้นนะครับผมว่าเสียยูกับพวกพี่เต้าหู้นะครับผมเขาก็จะทำการมาขี่รถเล่นที่ขอนแก่นนะครับออกทริปมาหาเข้าใจไหมทุกคน คือบอกเลยว่าวันนี้เราจะมาเอาเจ้าลิงน้อยเนี่ยไปวัดจีกัน แล้วตอนนี้คือลิงอ่ะมันไม่รู้ว่าจะชื่ออะไรไว้ทุกคนผมก็เลยตั้งว่าเป็นเจ้าลิงดำแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้พี่แบงค์เป็นคนตั้งให้แหละก็จะมีลิงเทาลิงเหลืองแล้วก็ลิงดำนะผมเพราะว่าตอนนี้คือเราเนี่ยคิดชื่อไม่ออกก็เลยเอาตามนักได้เจ้าน้องน้องลิงดำก็ได้อ่ะโอเคก็ง่ายๆเลยคือวันนี้นะครับผมเราจะลองออกไป test จีกันดูว่าจีลิงดำเนี่ยหลังจากที่เราใส่กล่องแล้วเนี่ยมันจะเท่าไหร่ก็สำหรับทริปที่แล้วที่น้องๆเห็นพี่ไปขับกับพี่แบงค์ที่ไปเขื่อนใช่ไหมตอนนั้นอ่ะคือมันเป็นกล่อง เก้าจุดหนึ่ง นะกล่อง เก้าจุดหนึ่ง อ่ะผมลองใช้ดูแล้วผมแบบว่ามันรู้สึกว่ารถมันไม่ข้ามรอบเว้ยทุกคนเออจูนยังไงมันก็แบบคือไม่รู้อ่ะพี่แบงค์คือแกก็ไม่เคยจูนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยคือเราจูนไปจูนมาแบบว่าผมขับไม่ข้ามรอบแต่พี่แบงค์อะขับข้ามรอบเว้ยผมก็เลยยืมกล่องเจ้าน้องแดงมานะผมก็ตอนนี้น้องแดงเราเสร็จแล้วคือยังไม่ได้บูรณะอย่างที่พี่แบงค์บอกยังไม่ได้ออกมาขี่ก็เดี๋ยวจะออกมาขี่ให้ดูนะทุกคนว่าตอนนี้มันวิ่งได้หรือยังอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอกลับไปบูรณะมันก่อนแล้วส่วนวันนี้คือเราก็ลองใช้หมดแล้ว เก้าจุดหนึ่ง ก็ใช้แล้วแล้วตอนนี้ก็ เก้าจุดแปด แต่ เก้าจุดแปด เนี่ยตอนนั้นเราลองไป test ดูแล้วพี่แบงค์ก็ขับได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าๆนะครับทุกคนแต่ว่าไม่รู้แกโดดนอนหรือเปล่านะแต่ทีเนี้ยคือผมอยากลองขี่ตัวเองว่าผมเนี่ยจะมันจะถึงหนึ่งร้อยสี่สิบหรือเปล่าหน้าไมล์อ่ะมันก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกแหละเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบละมั้งทุกคนแต่ว่าคือวันเนี้ยใจอ่ะอยากจะลองไปโดดนอนบ้างว่ะทุกคนมันโดดนอนยังไงเพราะผมเห็นแบบว่าเขาโดดนอนกันนะรถโคตรไวเลยเออตอนที่ออกไปออกที่กับพี่แบงค์นะตอนนั้นแกลูกห้าหกมั้งแกโดดนอนปุ๊บแกแซงแบบว่าโอ้โหรถขึ้นโคตรไวเออแต่ผมนี่ดิกับไอเกมเนี่ยรถแม่งขึ้นไม่ทันเออคือบอกเลยว่าแบบถ้าไม่โดดนอนนะแบบสู้ยากมากทุกคนวันนี้ก็เลยกะว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะออกไป test จีดูก็เดี๋ยวนั่งขับธรรมดาแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปคลองน้ำเราจะลองไปโดดนอนดูที่ว่าถ้าโดดนอนเนี่ยปกติแล้วมันจะโดดยังไงนะแต่ผมเห็นพี่แบงค์โดดเนี่ยล่าสุดมาได้ข่าวว่าไฟหลังมีปัญหาเออเพราะว่ามันไม่มีที่รองอ่ะทุกคนเข้าใจไหมข้างหลังเนี่ยมันแบบว่ามันมีแค่ไฟดวงเดียวอ่ะเออแล้วเวลาเราโดดนอนเนี่ยเราอ่ะต้องเอาหำอ่ะไปรองกับไฟเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันทำยังไงนะแต่ว่าพี่แบงค์บอกว่าถ้าจะโดดนอนอ่ะคือแบบว่ามันมันต้องหัดอ่ะแต่มันก็อันตรายมันก็เสี่ยงใช่ไหมล่ะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ออกไปขี่ถนนอะไรหรอกก็แบบว่าเดี๋ยวเราวันเนี้ยเราจะไปตรงคลองน้ำเรซซิ่งกันเราไปลองโดดเล่นตรงนั้นกันดูแล้วก็เดี๋ยวทีเนี้ยเราก็จะ ไปขี่ลงถนนใหญ่กันนะครับผมว่า G ของเรามันเท่าไหร่แต่ว่าบอกเลยว่าโดดนอนเนี่ยผมเคยโดดอยู่นะตอนนั้นเคยโดดขับเล่นอ่ะโดดแบบว่าโดดไปตอนเกียร์สี่อ่ะพี่แบงค์ว่าโอ๊ยมึงโดดตอนเกียร์เนี้ยมันไม่มีผลหรอกมันต้องโดดตอนเกียร์สองโอ้โหบอกเลยว่าเกียร์สองมันขาเข้าเกียร์ก็ปั๊บปั๊บปั๊บมันเข้าไงวะเออแต่บอกเลยว่าเดี๋ยวจะลองดูให้วันนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะผมเห็นคอมเมนต์ด้วยทุกคนว่าน้องๆก็ถามหลายคนมากว่าเฮ้ยพี่พี่ไม่ไปหาพี่เปียกแล้วเหรอครับไม่เอาห้าเจ็ดไปบวกพี่เปียกเหรอตอนนี้ห้าเจ็ดของเราไปทำไอ้นี่อยู่ไปทำสติกเกอร์นะฮะสติกเกอร์ custom มันน่าจะเสร็จประมาณภายในอาทิตย์นี้แหละแล้วทีนี้ผมก็มีแผนว่าผมอ่ะจะกลับบ้านไปดู เค อาร์ จะพาเฟิร์สไปซื้ออะไหล่เพิ่มนะครับผมก็อะไหล่ที่ตอนนี้ เค อาร์ ขาดก็คืออะไหล่พวกเครื่องตอนนี้มีแข้งแล้วแต่ว่าอะไหล่เครื่องยังไม่ซื้อตอนนี้รอตังค์อยู่ตังค์หมดทุกคนใจเย็นนะเพราะว่าปั้น เค อาร์ ทีนึงเนี่ยแบบว่าหมดหลายบาทมากจริงๆตอนนี้ผมคำนวณแล้วนะหมดไปแปดหมื่นได้แค่โครงเข็นไอ้เหี้ยแม่งเครื่องยังไม่เห็นเลยทุกคนเอาง่ายๆเลยก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้แหละน่าจะกลับไปซื้ออะไร เค อาร์ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางไปหาพวกพี่เปียกด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าต้องถามคิงก่อนว่าคิงมันโอเคหรือเปล่าว่าช่วงนี้มันก็ช่วงแบบว่าน้องๆก็เข้าใจเนาะเดินทางไกลมันก็อันตรายก็เดี๋ยวถามก่อนว่ามันให้ไปได้เปล่าถ้าให้ไปได้ผมก็ไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ถ้าสมมติได้ไปพัทยานะก็จะเลยไปหาไอ้เจมด้วยเพราะไอ้เจมมันหาถามถึงหลายหลายหน้าแล้วนะว่าห้าเจ็ดเอามาขี่เล่นหน่อยด้วยกันหน่อยอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวจะไปขี่กับมันแต่บอกเลยว่าถ้าสมมติไม่ได้ไปหาพี่เปียกก็น่าจะไปหาไอ้เจมหน่อยเพราะเดี๋ยวผมกลับบ้านผมจะไปหาไอ้เฟิร์สหาไอ้เฟิร์สเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวเราจะไปหาไอ้เจมด้วยนะครับเพราะว่าเจมถามหาหลายรอบแล้วว่ามันตอนนี้มันคือมันมันบอกมีทุกเวทเลยมีวิกเตอร์มีวิกเตอร์มีห้าห้าเจ็ดคาบูป่ะไม่รู้ว่าไอ้คันน้ำมันที่มันซื้อมาทุกคนแล้วก็มีพวกห้าสามด้วยเออตอนแรกก็จะยกฟ้าครึ้มไปแต่ว่าฟ้าครึ้มเนี่ยคือแบบยังไงอ่ะตอนนี้มันยังไม่แบบไม่รู้ว่ารถมันอ่ะไม่ได้หมายถึงรถผมนะรถพวกไอ้เจมเนี่ยผมเห็นมันเล่นกันอ่ะโอ้โหเล่นทีนึงแม่งว่าพับพับพับแต่พังอ่ะเออมาเล่นกับพวกไอ้ด่างอ่ะผมก็เลยแบบว่าเอ้ยเชียร์เอ้ยแม่งรถมึงไหวไหมเนี่ยเออกลัวมันพังอะไรประมาณนี้เอาไปก็ไม่ได้มีเวทเล่นแต่บอกเลยห้าเจ็ดมันน่าจะได้เล่นแน่นอนนะทุกคนนะก็แต่ตอนนี้เราก็มาโผล่คลองน้ำเรซซิ่งอีกเช่นเคยเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวตัดภาพไปตรงคลองน้ำเรซซิ่งเลยดีกว่าทุกคนเพราะว่ามันจะใกล้ถึงแล้วนะครับน้องๆนะไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงคลองน้ำเรซซิ่งแล้วนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวทีนี้พี่จะลองแบบว่า soft ๆโดดนอนเล่นๆแต่เวลาโดดนอนเนี่ยพี่แบงค์บอกว่านี่เดี๋ยวโดดอย่างนี้เลยนะเว้ยเนี่ยโดดอย่างนี้เลยอ่ะแล้วแบบว่าคือแบบคือมึงโดดได้ยังไงวะแล้วคือแบบเข้าใจไหมว่าเราอ่ะตัวยาวใช่ไหมทุกคนเวลาเราตัวยาวเนี่ยเราโดดปุ๊บเนี่ยแม่งติดแน่นอนเว้ยทุกคนเดี๋ยวทีนี้เราลองลอง surf โดดโดดนอนดีกว่าทุกคนนะ ว้าว ฮึบ โดดแล้วอึ๊บโอ้โหเป๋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  ฮึบ ฮึบ แล้วใส่เกียร์ไงอ่ะ ใส่ไม่ได้อ่ะทุกคนมันไม่มีจังหวะใส่อ่ะน้องๆโอ้ดูขาดิดูขาดิ <laughs> มันใส่ยังไงวะเออมันโดดนอนแต่ว่าแบบคือใส่ไม่เป็นอะครับทุกคนเออมันยังไงวะทุกคนมี trick ไหมเออแต่ถ้าเป็น เค อาร์ เนี่ยมันได้เว้ยทุกคนแต่เนี้ยมันกำไปแบบว่ายกฮึบไม่ถึงอ่ะเออเข้าใจไหมแบบว่าอารมณ์เรามันไม่ถึงอ่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองอีกทีนึงถ้าไม่ได้กูพอแล้ว <laughs> อันนี้คือซ้อมๆแล้วอยากลองดูนะทุกคนเดี๋ยวเราลองดูอีกทีนึง ไปแล้วฮึบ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  ฮึบ ฮึบ คุยเลยครับโอ้ย เฮ้ยลองดูโอ้ยเฮียแม่งมันถูกกันทุกคนมันไม่ไหวอ่ะเออกูว่ากูไม่โดดดีกว่าไปขับธรรมดาดีกว่าทุกคน <laughs> โอเค ทุกคนสำหรับในวันนี้นะครับอย่างที่บอกเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมา test G กันแต่ว่าคือบอกเลยเมื่อกี้ผมลองโดดนอนแล้วเว้ยแบบว่าคือตัวเรายาวเนาะตัวเรายาวเราโดดปุ๊บเนี่ยหมวกอ่ะมันติดอันนี้เลยเว้ยแล้วแบบว่าเวลาโดดอ่ะคือหน้ามันแบบว่าฮึบพับฮึบพับน้องๆเข้าใจใช่ไหมมันไม่ได้อ่ะเออแต่สิ่งที่บอกเลยกันสะบัดตอนนี้กันสะบัดยังไม่มีนะผมหาซื้อไม่ได้นะมีก็มีแต่ว่าตรงรุ่นของ HyperX อ่ะมันต้องซื้อกันสะบัดของเขาด้วยก็ที่นี้ก็แบบว่าเดี๋ยวรอพี่แบงค์เนี่ยกลับมาก่อนก็เดี๋ยวเราจะซื้อมิเนียมให้แกแล้วเดี๋ยวให้แกกัดตรงนี้ให้แล้วนะตอนแรกผมกะว่าจะทำกันสะบัดข้างบนแต่ทีนี้คิดไปคิดมาว่าเวลาเราหมอบเนี่ยแม่งติดแน่นอนเหมือนผมเนี่ยให้ทำข้างล่างแล้วกันโอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ไปทางใหญ่กันเลยดีกว่าโอเคครับทุกคนก็เมื่อกี้นะครับเราออกมาข้างนอกก็เดี๋ยวนี้เรามาลองจับจีเล่นๆดูนะครับอันนี้ก็น่าจะไม่ถึงโลหรอกมั้งทุกคนก็เดี๋ยวจับเล่นๆเอาดูแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าตรงนี้มันเป็นอีกทางนึงเราไม่ได้แบบว่าไม่ได้มาเล่นทางปกตินะปกติแล้วเราจะเล่นตรงนู้นใช่ไหมเราเล่นตรงนู้นเสร็จปุ๊บเราก็วนอยู่เทิร์นแต่ทีนี้เราผมมาออกคลองนักไงอยากมาลองโดดนอนดูไง <laughs> โอเคมาครับทุกคน ไปแล้วไปแล้วครับทุกคน ไปแล้วจังหวะนี้มาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วไปแล้วหน้ามาร้อยสามห้าร้อยสามหกร้อยสามแปด เฮ้ย ไปแล้ว ฮึบจังหวะนี้หน้าไม้ไปที่ร้อยสี่ห้าร้อยสี่สี่ร้อยสี่หกร้อยสี่เจ็ด ร้อยสี่เจ็ดแล้วอยู่ร้อยสี่หกร้อยสี่เจ็ดเอาแล้วครับผมจังหวะนี้จะขึ้นร้อยห้าสิบหรือเปล่าหน้าไม้จะขึ้นร้อยห้าสิบหรือเปล่าหน้าไม้ร้อยสี่แปดร้อยสี่แปดแล้วร้อยสี่แปดแล้วร้อยสี่เก้าแล้วทุกคนร้อยสี่เก้าแล้วรถมาเดินรถมาเดินรถมาเดิน อ้าว หมดโค้งก่อนนะครับทุกคนโอ้ย ทุกคนคิดว่าแรงนะ เออแต่หน้าไมค์เขาบอกว่าหน้าไมค์ลิงแม่งทำเร็วๆนี่แม่งยากมากเลยเลยทุกคนแต่ถ้าเกิดโดดนอนเนี่ยผมว่านะแม่งมีทะลุร้อยห้าสิบร้อยห้าหกอะทุกคนเอางี้เดี๋ยวตอนนี้เรามาดู จี พี เอส ก่อนก็เมื่อกี้เราวิ่งมาเซิร์ฟๆนะยังไม่เต็มโลนะครับเดี๋ยวเราไปลองวิ่งตรงนู้นดูว่า จี พี เอส ของเราเท่าไหร่กันนะเดี๋ยวดูก่อนเลยซิเดี๋ยวดูหน่อยซิ G อยู่ที่ร้อยสามห้าหน้าไมค์ก็มาร้อยสี่แปดนะครับทุกคนก็เดี๋ยวตรงนู้นเดี๋ยวเราไปลองได้ตรงนู้นดูทางเดิมปกติของเรานะครับทุกคนไป โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับทางเรียงเรซซิ่งแล้วนะครับผมมาทุกคนเดี๋ยวรอบนี้เราจะมาวิ่งทางเก่าของเราแล้วเมื่อกี้ไม่รู้ถึงพอโลหรือเปล่านะครับน้องๆนะก็เดี๋ยวรอบนี้เราจะลองวิ่งของเราดูนะครับทุกคนนะมา เฮ้ยออกเป้า ขาดลื่นปะวะ ไปแล้วจังหวะนี้ไปถึงเกียร์สอง ไปเกียร์สามแล้วเอาแล้วตามใหม่ไปที่ร้อยหนึ่งแล้วตอนนี้ผ่านมาได้นิดเดียวผ่านมานิดเดียวจังห หวะนี้หน้ามาเราจะไปไหนร้อยสามสิบแล้วร้อยสามสิบแล้วร้อยสามสี่ร้อยสามห้าแล้วไปแล้วเอาละผมจังหวะนี้จะพอโรหรือเปล่าจะพอโรหรือเปล่ายางตอนนี้เราไปอยู่เก้าพันห้าเก้าพันห้าหน้ามาอยู่ที่ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบหรือเปล่าร้อยสี่สิบแล้วเอาแล้วผมตรงนี้ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเอาละครับผมตอนนี้ใกล้ถึงอยู่เธอแล้วร้อยสี่สองร้อยสี่สามร้อยสี่สามแล้วร้อยสี่สามไปไหมจะไปได้อีกไหมจะไปได้อีกไหมจะไปได้อีกไหมไปแล้วสวัสดีร้อยสี่สามร้อยสี่สามหมอบมิดโอ้โหร้อยสี่สี่ทุกคน เฮ้ยทำไมทางนู้นแม่งได้หน้าไมค์เยอะจ้ะไอ้เหี้ยทุกคนโอเคทีนี้ก็สำหรับในวันนี้เราก็ลอง test หน้าไมค์ได้แล้วแต่ผมบอกเลยว่ามันหมอบไม่สุดว่ะทุกคนมันติดหมวกอะน้องๆเข้าใจอารมณ์ป่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมทุกคนก็สำหรับในวันนี้ไม่รู้จะสู้เสี่ยยูไหวหรือเปล่านะครับผมแต่ก็ต้องลองอะน้องๆเมื่อกี้ผมอาจจะลากไม่ลึกด้วยนะครับผมหน้าไมค์มันก็เลยรถมันเลยแบบไม่ค่อยจะเดินนะเพราะว่ามังกี้เนี่ยคือพี่แบงค์บอกว่าให้ลากให้สุดลากให้ถึงเปิดเท่าไหร่ลากเท่านั้นเมื่อกี้เห็นไหมตอนแรกผมกล่าวว่าจะลากตอนหมื่นสองแต่ว่าฝั่งนู้นน่ะผมลากหมื่นสองแล้วหน้าไมค์แบบว่ามันก็เลยดีแบบรถมันก็เลยเดินนะทุกคนนะก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวรอเสี่ยยูมาก็เดี๋ยวเราค่อยไปขับรถเล่นกันนะครับผมก็เดี๋ยวรอเสี่ยยูมาก่อนนะทุกคนนะก็วันนี้ see you again next week ไปกับเจ้าบักกี้สายย่อนะครับผม